ทุกคนสุดยอดมากนี่ดูให้จบนะทุกคนดูบรรยากาศสิทุกคนจ๋า บรรยากาศที่หลวงพ่อเกษมเขมิโกของดีนะฮะดูบรรยากาศก่อนทุกคนอุ๊ยอันนี้หายากมาก นะฮะสุดยอดเลย สุดยอดทุกคน นี่ฮะ มากินข้าวซอยที่บ้านข้าวซอยใกล้กับณบ้านแม่ทุกคนเดินเข้ามานะฮะสุดยอดเลยไม่นึกว่าร้านจะดีงามขนาดนี้ทุกคนดูสิโอ้ยเราตื่นเต้นเดี๋ยวนะฮะ เราตื่นเต้นมากทุกคนคือเราเดินผ่านร้านนี้ตอนไปกินร้านชิวอะฮะ ร้านชิวตรงฝั่งแม่น้ำวังแล้วก็เจอร้านนี้เราก็เอ้ยบ้านข้าวซอยดูน่าสนใจ แต่ก็ไม่นึกว่าวันนี้จะมาทุกคนหลังจากที่จะไปบ้านท่ามะโอ จะไปป่านคาเฟ่ป่านคอฟฟี่อะนะฮะปรากฏว่าเดินย้อนลงมาออกจากร้านออกจากโรงแรมณบ้านแม่เดินมาเรื่อยๆเขาบอกมาทางนี้สิทางนี้สิ ก็นึกในใจเอ๊ะบ้านข้าวซอยเหมือนกับเรียกให้เรามา ก็เลยตัดสินใจมาทุกคนดูสิบรรยากาศเลิศมากขอบอกมีข้าวซอยธรรมดาพิเศษจัมโบ้มีข้าวซอยแบบเป็นของเด็กด้วยทุกคนทอดมันปลาก็มีทุกคนนี่ฮะ ดูบรรยากาศสิทุกคนจ๋า โอ้ยตายเปิดบริโภคแต่สิบโมงถึงห้าโมงไม่มีวันหยุดเลยทุกคน มีข้าวซอยกุ้งด้วยนะข้าวซอยปลาก็มีทุกคน นี่ฮะ ใครนั่งนานๆมีมุมอ่านหนังสือหนังสือให้พร้อมเลยทุกคน เลิศมากทุกคนมีข้าวซอยซีฟู้ดด้วยนะฮะ อ่ะถ้าเกิดมือถือใครแบตหมดใช้โทรศัพท์ที่นี่ได้ฟรีจ้า นี่ฮะร่มรื่นมากมีแต่คนชอบนะคะมา นี่ฮะ บรรยากาศดีมากทุกคน เลิศมากทุกคน โอ้โหสุดยอดทุกคนจ้าเป็นแบบบริเวณในบ้านเลยฮะทุกคน นะฮะ ทำบรรยากาศได้อย่างน่ารักอบอุ่นกันเองมากนะฮะ ร้านนี้เป็นมงคลมากๆเห็นไหมฮะ เคยไปกินเย็นตาโฟป้าแตงนะฮะก็จะมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์อร่อยบาทเดียวก็มีพระบรมรูปฉา ฉายาลักษณ์เยอะมากเกี่ยวกับในหลวงนะครับ
ทานน้ำ
มีชามะนาว signature ของที่นี่ด้วย
ไม่หน้าหน้าร้อนนี่ส่วนมากเขาทานชามะนาวกัน
คุณแม่ยิ้มให้กล้องหน่อยสิแหมเราเราแบบว่าตีสนิทใหญ่เลยเพราะว่าเราเห็นร้านแล้วรู้สึกแบบชอบมากเนี่ยฮะ เจ้าของเองเลยทำเองเลยนะฮะน่ารักมากกันเองมากทุกคน นะฮะ
เออแต่ว่ามุม
นะฮะ
มุมนี้
ผมไปนี้มาคุณแม่วันก่อนนะพักที่พระเอ่อณบ้านแม่ใช่ไหมฮะผมก็เดินมานะเดินไปชิวอะชิวชิวร้านริมวังอะที่เป็นร้านตอนเย็นๆเขาเปิดเนาะ
ค่ะค่ะ บ้านแม่รีสอร์ท ค่ะค่ะ ใช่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 
ผมเห็นร้านบ้านข้าวซอยเอ๊ะก็สะดุดเอ๊ะบ้านข้าวซอย แล้วก็เดินผ่านผมสะดุดตรงไหนรู้ไหมสะดุดตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้เปิดบริโภค <laughs> เปิดบริโภคเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนใคร
เออปกติเปิดร้านใช่ไหมแต่นี่เปิดบริโภค
ไม่เมื่อก่อนนี่เราจะเขียนว่าหน่วยบริโภคมีอะไรมั่งนะ
น่ารักมากแล้วปรากฏว่าวันนี้ผมจะกลับแล้วไงจะไปบ้านท่ามะโอก่อนแล้วค้างในเมืองอีกคืนที่การระวีเพลสใช่ไหมฮะผมก็เอ๊ะเดินมาทางนี้เอะใจเอ๊ะเราวันก่อนเราผ่านเออบ้านข้าวซอยแล้วทำไมเราไม่มาแล้วกว่าจะมาถึงแต่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วใครจะมาไม่ได้ง่ายๆผมถือว่าต้องโชคดีนะถึงได้มาย่านตรงนี้ย่านดีๆอย่างนี้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ส่วนมากเขาเปิดดู Google Map แล้วเขาก็มา
อ๋อ ใช่แล้วแล้วตรงตรงณเอ่อณบ้านแม่คุณแม่ที่ผมประทับใจผมเจอคุณแม่เคยไปไหมเอ่อบ้านป่องนัก
อ๋อเคยเคยเคย
ที่ถ่ายละครแล้วก็เป็นที่ที่ในหลวงรเก้ากับรเจ็ดมาประทับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
รเจ็ดมาประทับพร้อมพระราชินีเป็นเดือน
ก็นี่ไงค่ายสุรศักดิ์มนตรีนี่เหรอ
ใช่ผมผมเพิ่งรู้แล้วผมได้รู้ว่าทำไมเราโชคดีจังเลยแล้วได้มาได้มาเจอไม่เคยเห็นที่แบบนี้แล้วก็ในข้างในพิพิธภัณฑ์เขาก็จะโชว์ว่ามีละครเรื่องอะไรบ้างที่มาถ่ายเรื่องหนึ่งในซวงเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพอะไรของเขาเราก็ได้มาเห็นที่จริงนะคุณพ่อ
อ๋อ ก็เนี่ยอยู่ฮะ
ลองทานก่อน อร่อยไม่อร่อยแล้วแต่นะ
อร่อยอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม
สูตรข้าวซ่อยที่ต้นตำรับตระกูลนะลำปาง
อันนี้ใช่ไหมฮะข้าวซอยใช่ไหมเห็นไหมบรรยากาศก็เพลงเพลิงไปหมดเลยบรรยากาศนะฮะรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ
คุณ
ความพ่อ
มั่นใจ นะฮะ
ตากับยาย
ของแท้
ก็มาให้ถ่ายทอดไว้ให้ลูกหลานไว้
อ๋อ นะฮะใช่ครับใช่ข้าวซอยนี่อาหาร ผมกินข้าวซอยเป็นก็ตอนมาลำปางนี่แหละสมัยนั้นน่ะนะฮะก็เลยเริ่มรู้จักข้าวซอยเนี่ยฮะ ข้าวซอย ราคาใหม่ ข้างใจคนชอบกินเนี่ยทุกคน ไม่ ราคาใหม่นี่คือยังไงฮะ อย่าเรียกคุณแม่ใช่ไหมเรียกพี่ใช่ไหมครับ
เรียกแม่แก่
เออ คุณแม่ไว้ก่อนแม่คุณแม่ค้า
เพราะว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของเจ้าตาเจ้ายาย
อ๋อ
พยันแม่น้ำวังพยันหอนาฬิกาเลยและถวายให้หลวงพ่อเกษมให้เพื่อมีทางเข้าไปไหว้เจ้าแม่สุชาดาพ่อเกษม
อ๋อตรงนี้เจ้าแม่สุชาดาอยู่ใกล้ๆนี่เองใช่ไหมฮะ
เนี่ยตรงหอนาฬิกาแล้วเลี้ยวขวาไปเลย
ไหนฮะ ตรงนี้เลยแล้วที่เขาบอกต้นมะขามสามร้อยปีนี้คือต้นไหนอะฮะ
มะขามสามร้อยปีรู้สึกหมู่บ้านพิชัยมั้งคะ
ในหมู่บ้านอยู่ในในหมู่บ้านพิชัย
อ่า แล้วก็ประเพณีสามวัดนี่วัดอะไรบ้างที่เขาเป็นคำขวัญ
ก็มีพระพระแก้วดอนเต้าเนี่ยนะ
วัดอะไร อ๋อเพราะมีพระแก้วพระพระพระแก้วดอนเต้าสุชาดาตรงนี้ด้วยไงฮะทุกคน
เดี๋ยวไปอ่านประวัติของเจ้าแม่สุชาดาเนี่ย
ต้องอ่านประวัติก่อน
พอถึงหอนาฬิกาเลี้ยวขวาไปเลย
ตรงนี้ใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวซอยเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันทุกคน ไปไหว้เจ้าแม่สุชาดากันทุกคนเดี๋ยวเครื่องร้อนทุกคน อี พี นี้ก่อนโพสต์ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเมมเต็มอีกทุกคนเดี๋ยวข้าวซอยจะเย็นซะก่อนทุกคน นี่ฮะ